สวัสดีครับ ผมเสาแก้วคำพิวงศ์จากชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยประทุมธานี ภาพที่ท่านเห็นอยู่บนจอโปรเจคเตอร์นี้เป็นภาพกิจกรรมของชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยประทุมธานี ซึ่งเข้าร่วมกิจกรรมวันสถาปนาครบรอบ 47 ปี วันทหารพรานกองทัพบกนะครับ ซึ่งปีนี้จัดตรงกับวันที่ 18 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 โดยมีท่านรองแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานเปิดงาน เรามาชมว่าท่านให้ขวัญและกำลังใจแต่ละชมรมของทหารพรานอย่างไรบ้าง เชิญครับ
ปีที่ 47 ประจำปีพุทธศักราช 2568 ข้าพเจ้าพลตรีณัฐศรีอินทร์ รองแม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือน ตำรวจทหาร ทั้งในอดีตและปัจจุบัน อาสาช่วยรบทหารพรานและส่วนราชการต่างๆ ได้มาชุมนุมณเบื้องหน้าอนุสาวรีย์วีรชน อาสาสมัครทหารพรานแห่งนี้ เพื่อรำลึกถึงพระคุณของท่านวีรชนผู้กล้าหาญ ด้วยความจริงใจ ขออัญเชิญดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ ของท่านวีรชนทั้งหลาย ได้โปรดสดับรับฟังคำสดุดีในเกียรติประวัติ ความกล้าหาญและความเสียสละ สมควรยกย่องสรรเสริญอย่างสูงสุด ซึ่งพวกเราทุกคนที่มาชุมนุมกันณที่นี้ จะได้นำอวิรกรรมของท่าน ไปถ่ายทอดให้ลูกหลานและอนุชนรุ่นหลังได้รับทราบ และประพฤติปฏิบัติ เจริญรอยตามสืบไป ด้วยมหิทธานุภาพแห่งการเสียสละชีวิต อุทิศเป็นชาติพลีซึ่งเป็นกุศลราศีอันทรงคุณค่า เหนือกว่าการเสียสละอื่นใดของท่านวีรชนทั้งหลาย จึงขออัญเชิญให้ดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของท่าน จงแจ่มใสปราโมทย์สถิตสถาพรเสวยสุขณทิพยวิมาน เป็นวีรชนผู้ทรงคุณอันยิ่งใหญ่ของชาติไทย ที่เราทั้งหลายจะได้เคารพ สักการะอยู่ชั่วนิรันดร์เทอญ และขอเชิญแขกผู้มี เกียรติผู้ร่วมพิธีทุกท่าน ได้กรุณายืนไว้อาลัย1 นาทีครับ
We've been through the storm, now we're here. Fighting through the doubt, we have no fear. Hands held high, together we stand. We're stronger than we've ever planned. The world's been cold, but we're on fire. Rising up, taking us higher. We won't break, we won't fall. We'll keep going through it all. Together we rise, we're breaking the chain. Through every struggle, we'll feel no pain. We've got each other, we'll never be the same. Together we rise, we'll make our name. The road was tough, but we kept the pace.
สวัสดีค่ะ นางสาวปณิสราบุญทองค่ะ มาจากจังหวัดสุราษฎร์ค่ะ วันนี้ได้มาวางพวงมาลานะคะ ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าหนูก็มีคุณตาเป็นทหารพรานอยู่ด้วย แล้วก็แบบ หนูก็อยากจะเป็นตามที่คุณตาเขาได้เป็นนะคะ หนูรู้สึกว่า ทุกคนที่เป็นทหารเขาเสียสละ ค่ะ
ครับผมเสาแก้วคำพิวงศ์นะครับ เป็นรองประธานของ ชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยประทุมธานี วันนี้ก็ถือว่าเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาวางพวงมาลากับนักรบชุดดำที่ค่ายปักธงชัยนี้ ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายนะครับ ซึ่งปีหนึ่งก็จะจัดกิจกรรมครั้งหนึ่ง ซึ่งในคราวครั้งนี้ท่านประธานก็ได้มอบหมายให้ผมนำเจ้าหน้าที่อาสาทั้งหมด 40 ชีวิตนะครับ ที่มาร่วมวางพวงมาลาในวันนี้ ก็หวังใจอย่างยิ่งว่าปีหน้าก็คงจะได้มาร่วมกับหน่วยงานของทางค่ายปักธงชัยของจังหวัดนครราชสีมานี่นะครับ ก็ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งขอขอบคุณอีกครั้งครับผม มาได้ 2 ช่องทางนะครับ สามารถสมัครได้ตัวเอง หรือก็สมัครมาที่เบอร์โทร 087-719-9429 นะครับ เบอร์โทรนี้ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งผมเป็นรองประธาน ซึ่งการสมัครนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ ขอให้ท่านโทรเข้ามาแล้วเราจะมีเลขาชี้แจงให้ครับผม
หนังสือพิมพ์ไทยโปลิศ สื่อกลางเพื่อปวงชนชาวไทย